วันนี้ตอนที่สามนะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเคารพผู้อื่นเคารพผู้อื่นนั้นตามที่เราได้สรุปกันในตอนแรกนะครับก็มีสามส่วนด้วยกัน คือเคารพ สิทธิของผู้อื่น เคารพ ความแตกต่างและเคารพหลักความเสมอภาคและนี่คือเนื้อหาของตอนที่สามในวันนี้ครับ เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการเคารพสิทธิผู้อื่น เราจะมาสำรวจ กันดูนะครับ ว่าสภาพการละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับละเมิดสิทธิเสรีภาพในสังคมไทยเนี่ย มีปัญหาการละเมิดสิทธิอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเริ่มจากตัวของอาจารย์เองนะครับให้อาจารย์เขียนมาคนละหนึ่งข้อนะครับว่าอาจารย์ถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้างเช่นถูกแซงคิว กำลังจะกด เอ ที เอ็ม อยู่นะครับก็มีคนมาแซงคิวกำลังจะซื้อข้าวแกงก็มีคนมาแซงคิวอะไรก็แล้วแต่ครับอาจารย์เขียนมาคนละหนึ่งข้อครับอาจารย์ถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้างเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเชิญมาแปะ ที่บอร์ดครับ เชิญเลยครับ ขับรถปาดหน้า ถูกเพื่อนค้นกระเป๋าสตางค์ ละเมิดเอางานไปก๊อปปี้ โดยไม่บอกอันนี้คือ สภาพปัญหานะครับของการ ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันนะครับที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยของเรา และเป็นปัญหา ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาธิปไตยของเรา ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าตราบใดที่เจ้าของบ้านทั้งหลายยังไม่เคารพในสิทธิของกันและกันการปกครองโดยประชาชนจะสำเร็จได้อย่างไรแผ่นแรก ท่านเขียนว่าท่านเป็นผู้ถูกละเมิดในเรื่องใด แผ่นที่สอง ให้ท่านเขียนว่าแล้วตัวท่านล่ะครับ ได้เคยละเมิดสิทธิ คนอื่นในเรื่องอะไรบ้างครับเขียนมาหนึ่งเรื่อง มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แซงคิว แอบเปิดกระเป๋าสตางค์ของแฟน ดาวน์โหลดงานจากอินเทอร์เน็ตมาปรับแก้มาแปะเป็นผลงานใหม่ของเรา อันนี้ อันนี้ปะครับเรื่องการเอางานมาก๊อปปี้ปะครับ เอางาน ผู้อื่นมาก๊อปปี้ทีนี้ประเด็นคือว่า ใน ครั้งแรก ที่เราเขียนนะครับว่าเราถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้าง กับเมื่อเราเขียนว่าแล้วเราเป็นคนละเมิดสิทธิอะไรบ้างเนี่ย เหมือนกันไหมครับ เราถูกแซงคิว แล้วเราก็ เป็นคนแซงคิว เราถูกหยิบของไปใช้โดยไม่ขออนุญาตแล้วเราก็เป็นคนหยิบเอาของผู้อื่นไปใช้โดยไม่ขออนุญาตเช่นกัน สรุปว่าที่มีการละเมิดสิทธิ ที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา ใครเป็นคนละเมิดครับ ตัวเราเองเป็นคนละเมิด ถ้าจะสร้างสังคม ที่ไม่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกัน ต้องเริ่มต้นที่ใครครับ ตัวเรา นี่คือพลเมืองครับของระบอบประชาธิปไตย เราเริ่มต้นที่ตัวเรา เมื่อเราเคารพสิทธิของกันและกันแล้ว การละเมิดสิทธิหรือการที่เราถูกละเมิดสิทธิ ก็จะ หมดไป กิจกรรมนี้ มุ่งให้เกิดความตระหนักนะครับในเรื่องของการ ตระหนักว่าการละเมิดสิทธิ ที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นเราเองนั่นแหละครับเป็นส่วนหนึ่งของการละเมิดสิทธิ เราไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดอย่างเดียว แต่เราเป็นคนละเมิดสิทธิคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะสร้าง สังคมพลเมืองที่ไม่มีการละเมิดสิทธิของกันและกันก็ต้องเริ่มต้นที่ ตัวเรา ให้อาจารย์หยิบกระดาษมาคนละหนึ่งแผ่นนะครับ ผมจะถาม คำถามสามข้อ ให้อาจารย์เขียนคำตอบลงไปในกระดาษของอาจารย์นะครับ คำถามข้อแรกถ้ามีการเลือกตั้ง เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ อาจารย์จะเลือกพรรคการเมืองใด คำถามที่สอง อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ให้เขียนว่าเห็นด้วย กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คำถามข้อที่สามครับท่านคิดว่า ประเทศไทย ควรต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าสมควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้เขียนว่าสมควรสร้าง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าคิดว่าไม่สมควรก็เขียนว่าไม่สมควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เอาละ ทีนี้เมื่อคำตอบเขียนเสร็จสามข้อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ เดินไปหา อาจารย์ท่านอื่น ไปหาคนที่ตอบไม่เหมือนอาจารย์ครับกติกาคือให้เดินไปหาคนที่ตอบไม่เหมือนอาจารย์ นะครับหนึ่งข้อ ข้อใดก็ได้ เชิญครับ เริ่มได้เลยครับ ย้ำนะครับย้ำให้ฟังอย่างเดียวถามได้ ห้ามโต้แย้งนะครับนี่เป็นกิจกรรมการฝึกการฟัง ความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเรานะครับ ทีนี้เอาละครับเมื่อจับคู่ได้แล้วนะครับผมให้เวลาสามนาที นะครับ แล้วพอครบสามนาทีผมจะบอกให้เปลี่ยน พูดคนแรกก่อนครับเริ่มเลยครับสามนาทีครับ ครับตอนนี้ให้สลับ การพูดนะครับถ้าหากว่ายังคุยกันไม่เสร็จนะครับตอนนี้ให้สลับ นะครับเราจะผัดกันฟัง นะครับ โอเคครับ หมดเวลาครับ ครับถ้างั้นผมขอเชิญ ในคำถามข้อแรกนะครับการเลือกพรรคการเมือง ถ้าหากพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นท่านจะเลือกพรรคอะไร ขอเชิญมา อธิบาย นะครับว่าสิ่งที่ได้ฟัง นะครับกับพรรคการเมืองซึ่งแตกต่างไปจากที่เราเลือกเหตุผลของเขา ซึ่งเลือกพรรคแตกต่างจากเราคืออะไรนะครับเริ่มต้นที่อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันได้ไป สัมภาษณ์ความคิดเห็นของอาจารย์สราวุธ ทวีทิติมาค่ะ จากโรงเรียนวัดโคกขี้หนอนนะคะ อาจารย์มีเหตุผลที่เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ อาจารย์บอกว่าเลือกเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านค่ะ
ครับ
ครับของผม ในหัวข้อ การเลือกพรรคการเมืองนะครับ ผมก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์พรรัตน์นะครับหวังวงเจริญโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะครับ อาจารย์เขาเลือกพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าเชื่อมั่นใน สถาบันของพรรคนะครับแล้วก็ระบบการปฏิบัติงานของพรรค ซึ่ง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ในส่วนของผม
มี ใครผิดใครถูกไหมครับ ไม่มี เพราะว่าเป็นสิทธิของประชาชน ในการจะเลือกพรรค ซึ่งตรงกับความเห็นหรือความต้องการของเรา ถามว่าตอนที่ฟังกันเนี่ย เมื่ออาจารย์เจออาจารย์สราวุธเจออาจารย์พรรัตน์แล้วอาจารย์พรรัตน์เลือกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งแตกต่างไปจากอาจารย์อาจารย์รู้สึกยังไงครับ
ความรู้สึกส่วนตัวครับเราก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือก พรรคนี้ ก็คงจะเหมือนกันนะฮะเขาอาจารย์เขาก็คงจะคิดเหมือนผมว่า ทำไมผมถึงเลือกพรรคนี้แต่เราก็ฟังเขาเพราะว่าทุกคนมีความแตกต่างครับแต่ไม่ผมไม่ได้แตกแยก
อ่า อ่าแล้วของอาจารย์พรรัตน์ล่ะครับ
ก็ก็เหมือนกันค่ะ คืออยากทราบเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกนะคะ แล้วก็เวลาที่อาจารย์ให้เหตุผลก็ตั้งใจฟังแล้วก็ยอมรับฟังเหตุผลของอาจารย์ค่ะ
ประเด็นก็คือว่า ทำไมถึงสามารถจะรับฟังกันได้ และสามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมต่อไปได้ก็คือว่าอาจารย์ ยอมรับ ว่าเขามีสิทธิ์จะแตกต่างจากเรา ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอาจารย์พยายามจะไปเปลี่ยน อาจารย์พรรัตน์บอกว่าอาจารย์สราวุธอาจารย์ต้องมาเลือกประชาธิปัตย์ ส่วนอาจารย์สราวุธก็บอกว่าอาจารย์พรรัตน์ เพื่อไทยดีกว่าเปลี่ยนใจมาเลือกเพื่อไทยดีกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ทะเลาะกันแน่นอน ถูกไหมครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่มาฟังซึ่งกันและกันแล้วเคารพเอาละ เราจะยอมรับว่าเขามีสิทธิ์คิดต่างจากเรา ทั้งคู่คิดแบบนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้ไหมครับ ได้สามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ไหมครับได้ แต่ถ้าเกิดพยายามจะเปลี่ยนปุ๊บ เรียนรู้จากกันและกันได้ไหมครับ ไม่ได้มีแต่ตีกันและสังคมไทยที่ตีกันก็เพราะว่าเราพยายามจะไปเปลี่ยนอีกคนหนึ่งให้มาคิดเหมือนเรา เมื่อไม่ยอมก็ ทะเลาะกันเพราะนั้นความปรองดอง ความสมานฉันท์นั้นไม่ได้แปลว่าต้องมาคิดเหมือนกัน แต่คืออะไรครับ คือการเคารพกันนั่นเอง ครับขอเสียงปรบมือครับให้กับอาจารย์สรวุฒิและอาจารย์พรรัตน์ครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่สองนะครับท่านเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ขอเรียนเชิญครับคู่ของอาจารย์ที่ได้พูดคุยกันในประเด็นนี้ครับเรียนเชิญครับ ให้อาจารย์ได้พูดนะครับ ในสิ่งซึ่งอาจารย์ได้ฟังมาจากอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเห็นต่างจากอาจารย์เชิญครับ
ค่ะดิฉันนวลจันทร์นะคะดิฉันสนทนากับน้องสมฤทัย ถึงประเด็นว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญนะน้องเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยน้องเขาตอบว่าเขาเห็นด้วย ดิฉันไม่เห็น น้องเขาบอกเห็นด้วยเขาโดยเขาให้เหตุผลว่า เอ่อถ้าเปลี่ยนเป็นการเลือกเขตละหนึ่งคนเนี่ย ชาวบ้านจะเข้าใจง่ายเลือกง่าย นะคะวิธีการก็ง่าย ดิฉันรู้สึกว่าถามแค่นี้ไม่พอก็จึงถามต่อ ถามต่อเอาแล้วหนึ่งคนถ้าหากว่าสสในเขตนั้นเป็นสสที่ทำงานไม่ดีล่ะ หรือไม่ได้บริการประชาชนล่ะประชาชนจะ ประชาชนจะแย่ไหม น้องก็บอกว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้ผัดกันบ้างให้อาจารย์สมฤทัยได้พูดกลับบ้างนะครับ
ฝ่าย
ที่ได้ฟังอาจารย์นวลจันทร์มาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งต้องการจะ ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะก็ได้คุยกับอาจารย์นวลจันทร์นะคะ ขออาจารย์นวลจันทร์ก็คือไม่เห็นด้วย เพราะว่าเห็นว่าการเลือกแบบเก่าเนี่ยประชาชนเข้าใจอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเปลี่ยนการเลือกตั้งใหม่ ไม่ทราบว่ามันเป็นผลประโยชน์ให้กับพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเปล่าค่ะ
ครับ ทีนี้ สิ่งซึ่งเป็นความรู้สึกของอาจารย์นะครับอาจารย์นวลจันทร์เมื่อได้ฟัง ความคิดที่แตกต่างไปจากความคิดของอาจารย์อาจารย์รู้สึกอย่างไรครับ
ฮึก่อนค่ะฮึในใจก่อนเฮ้ยทำไมเขาคิดไม่เหมือนเราเฮ้ยเหตุผลเขาเป็นยังไงมันจะมีแวบหนึ่งของใจคล้ายๆอยากจะจูงน้องเขาให้คิดเหมือนเราแต่เราก็ลดทิฐิตรงนั้นว่าเออน้องเขาคิดของเขาก็ได้เดี๋ยวบางทีเราฟังไปฟังมาเราก็ชักจะโน้มตามน้องเขาไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต่างคนต่างจะมีข้อมูลไม่พอนะ เรายังศึกษาข้อมูลไม่พอแล้วเรามาคุยกันเนี่ยน้องแน่ใจไหมว่าหนึ่งคนน่ะดีระบบหนึ่งคนดีแล้วเราระบบหลายคนดีเราแน่ใจไหมเราก็ไม่แน่ใจคิดว่าข้อมูลเรายังไม่เพียงพอแก่การตัดสินใจ
ครับแล้วอาจารย์สมฤทัยล่ะครับเมื่อได้ฟัง ความคิด ที่แตกต่างไปจากของอาจารย์อาจารย์คิดว่าแก้ไขเป็นเขตละคนแล้วดีแต่ว่าอาจารย์นวลจันทร์บอกว่าสามคนดีกว่า อาจารย์รู้สึกยังไงครับเมื่อต้องฟังสิ่งซึ่งแตกต่างไปจากความคิดของอาจารย์
คือโดยภาพรวมตัวเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงอยู่แล้วด้วยอะค่ะพอได้ฟังอาจารย์พูดขึ้นมาอย่างนี้เออตัวเองก็พยายามคิดว่า อาจจะมีส่วนที่อาจารย์พูดว่ามันจะสร้างความยุ่งยากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสรุปได้สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินกัน ว่าใครผิดใครถูกให้ฟังกันก่อน และเราจะสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ ถ้าหากเราฟังซึ่งกันและกันใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือครับให้กับอาจารย์นวลจันทร์และอาจารย์สมฤทัยครับ